ต่อยไม่เป็นมันก็อย่าหันไวดี
เพื่อน มันหลอนยา
อะไรอะไร
มึงต่อยให้มันเนียนๆ
เออ
ของมึงเออปัญญา
หน่อย
เออ
เออปัญญาอะไรใช่แกแกแก
กูรู้กูรู้ว่ามีของ
แพ้เลย
ของอะไรของอะไรของอะไรเออปัญญา
กูรู้ว่ามีของเพื่อน
เอ้ยเราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้เว้ยเพื่อน
ใคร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 ถามใครถามใครถามใครถามทำไม่ได้แม่มึงอะอะไร
กูรู้ว่ามีของเว้ย
ไม่ได้หลอกเดี๋ยวโดนกูยัดพังอ่ะ หลอกไปยัดมึงอย่าแพ้นะเพื่อนถ้าแพ้แล้วมันตาเนี่ยมันจะลงผิด
เอาดิเร็วเร็วมาแล้ว
เออ
จบยัง
ปิดแล้วกูชนะซันต้าแล้วปิดแล้วปิดแล้ว เหลือเท่าไหร่วะซันต้าเนี่ย
เอาเร็ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อน ซันต้าตายซันต้าตายเหลือเยอะปะ
เหลือเยอะนะโอ้ยเย่ตายเหอะ
ชิบหายแล้ว อิง เออเออเออเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอโอเลยโอเลยดิโอเลยดิ
เฮ้ย
ใช่คุณต้องเป็นผู้หญิงเป็นปู่เหรอ สวย สวย ไปไป
Beating กูแค่ with bands let me flex up all night ไม่อยากคิดจะเข้ามาแทนมันไม่แค่ตัวกู only one อยากยินได้แค่มีแต่กรีซให้คนที่มันปลอมให้พวกมึงระวังกูอยู่ในเกมมาห้าปีกูเห็นมันอยากลอง but I feel now ในเมื่อก่อนกูก็ไม่เคยมีตอนนี้นั่งดูตามมันเข้ามาอยู่สภาพเป็นผิวแทบจะโอดีแต่ว่ากูมีพี่กูข้างๆเธอต้องการให้กูเป็น no me ขอโทษที I'm rich to star and I'm with the gang on one day we gon' live it on the life ผู้คนจะชี้พวกกู famous แต่ว่าข้างในกูไม่เพนในทุกๆวันกูต้อง pray ใครบอกว่ากูเป็นกันเองไม่รู้แต่มึงพูดกันไม่เองกูให้มึงดูกูจะในเพลงเพราะว่ากูพูดทุกอย่างลงเพลงเมื่อลีนอนพูดอย่างมากเฮออีดอกไม่มีสักบาทเธอลุยดอกกูกำลังกลายเป็นสตาร์ก่อนจะยี่สิบ feel like a one mil สองพันยี่สิบถ้ามึงจะเล่นกูให้มึงไปที่อื่นที่กูจะคุยก็มีแต่เรื่อง money เด็กบ้านนอกหาเงินดอลลาร์อยากกินที่
อืม
take it over no cap ก่อนเล่นกับกูมึงเช็คสภาพแล้วกูจะไม่บอกว่าพวกมึงดังออกมาจากอีสานมึงรู้แดดมันแรงกูออกมาจากที่ที่มันไม่มีแสงแค่เด็กคนนึงไม่มีใครมาแล้วตอนนี้ตัวกูมีทั้งเพชรและแสงกูจำได้ดีไหมไม่ใครเข้ามามองกูกูเลยหันมาทำตัวเองปล่อยให้มันเป็นเรื่องของดีมอนเพราะสุดท้ายก็เหลือแค่กูเอง
ไม่ใช่รถด้วย ไม่ไปนะ สวย
Bad little bitch keep coming โทษที่กูวนอยู่กับ
อยู่ประมาณนี้
ดี เจ spin ที่กูมา keep coming คนที่ทำให้ตัวกู climbing เพชรกูสะอาด don't touch it shout out the one to my fans แล้วกูแดก lean for this pain กูยังไม่ว่าง play no games แล้วมันห่างกันคนละ day เธออยากจะ dead bitch no way กลับไปที่บ้านบอกกับพี่กูแค่มี
อุ้ยเรื่องนี้ได้ไงวะ
six racks หกแสนในบัญชีกูพาแม่กูไปเที่ยวทะเล
สวย
แล้วมึงอยากจะเห็นชื่อกูฟอ
งาม
มึงกับกูหูจักกันอยู่บ่เพราะฉะนั้นกูคิดว่ามึงพอทางชีวิตกูยังรวยแล้วกันนะก็ก็ไม่เคยมีตอนนี้นั่งดูตามมันเข้ามาอยู่สภาพเป็นผิวแทบจะโอดีแต่ว่ากูมีพี่กูข้างๆเธอต้องการให้กูเป็น
เอา เอาดิ ไม่ใช่นะ สวยมาก สวยมากเพื่อน
no me ขอโทษที I'm rich to star and I'm with the gang on one day we gon' live it on the life yeah.
Yeah. กูไม่ค่อยเป็นกันเองพวกมึงก็รู้ว่าพวกกูน่ะมา yeah พวกกูไม่เป็นกันเองหยุดกูไม่ได้เพราะพวกกูน่ะมาแล้ว